ท่าเรือ สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ Next pier and change here for วัดระฆัง Ferry. Alight here for the Grand Palace. For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
ให้ภาพเล่าเรื่องกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะ ยายลงเรือด่วนเจ้าพระยาค่ะ มุ่งสู่ ท่าเรือสาทรเนาะค่ะ เก็บภาพ ตลอดทางให้พี่ๆชมกันเนาะค่ะ ที่มองเห็นแต่ไกลคือวัดอรุณเนาะค่ะ มุมนี้สิสวยงามมากเนาะค่ะ แต่ว่าแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่นสิโค้งไปด้านซ้ายมือเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แต่ ช่วงนี้ยังเห็นภาพสวยงามอยู่เนาะ เรือก็รับส่งนักท่องเที่ยว รับนักท่องเที่ยวชมสองฟากฝั่งเจ้าพระยาเนาะค่ะเนาะ เนี่ยมุมนี้ เป็นมุมที่สวยมากเนาะค่ะ มองเห็นวัดอรุณแต่ไกล
ท่าเรือต่อไป
ค่ะ
ท่าเตียน
ฝั่งนี้ก็สิมองเห็น
ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป
วัดพระแก้วเนาะค่ะเนาะ
เรือข้ามฟากไปวัดอรุณ
จ้ะ
และไปวัดโพธิ์
ที่มองเห็นนี่คือวัดพระแก้วเนาะค่ะ
ได้ที่ท่าเรือ Next pier ท่าเตียน Change here for วัดอรุณ Ferry. Alight here for วัดโพธิ์
สวยงามมากค่ะถ่ายจากเรือด่วนเจ้าพระยาขึ้นไปเนาะค่ะเนาะ ก็สิเห็นพระราชวัง กับวัดพระแก้วเนาะค่ะ เมื่อกี้ยายอาจจะ แรกๆเห็นวัดอรุณนี่คือวัดพระแก้วเด้อค่ะเด้อกับพระราชวังค่ะ ค่ะเรือด่วนมันก็เลย ไปรับ ค่ะนักท่องเที่ยวเนาะค่ะเนาะ เช่าเหมาลำเนาะค่ะ ค่ะชมวิวไปนำกันเนาะค่ะ มุมนี้ เดี๋ยววิวสวยเนาะค่ะ โอ้ มองเห็น ตึกสูงๆเนาะค่ะส่วนมากสิเป็นโรงแรมเนาะค่ะ อยู่ริมฝั่งเจ้าพระยา แม่น้ำเจ้าพระยา
ท่าเตียน ท่าเตียน สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ ท่าเตียน ท่าเตียน For passengers alighting here, please stand by at the exit.
เดี๋ยวยายจะ
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ
พาชมวัดอรุณเนาะค่ะเนาะ
Please mind the gap between the boat and the pier.
จ้ะ นี่คือวัด อรุณเนาะ ค่ะนักท่องเที่ยวก็กำลังถ่ายรูปกันเนาะค่ะ ค่ะขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ ยายสิพา นี่ค่ะ วัดอรุณที่มองเห็นไกลๆหนึ่งค่ะเนาะค่ะ แม่น้ำก็เป็นลักษณะ โค้งเนาะค่ะเนาะ หนึ่งหันมองเห็นด้านซ้ายมือแต่ตอนนี้ต้องมาด้านขวามือล่ะ ค่ะ จะมองเห็นพระปรางของวัดอรุณ สวยงามมากเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็สิมีเรือรับส่งผู้โดยสารจ๋อแจ๋เนี่ยเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ก็นักท่องเที่ยวก็ทยอยขึ้นมาเนาะค่ะมีแต่ต่างชาติทั้งนั้นเลยเนาะค่ะ เริ่มเยอะแล้วเนาะค่ะ ตอนบ่ายก็สิมีเรือเริ่มเยอะแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3 โมงเนาะค่ะเนาะ มองเห็นพระปราง ของ ห้าองค์เนาะค่ะ พระปรางห้าองค์ของวัดอรุณเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เรือข้ามฟากก็ทยอยเข้าไปจอด รับส่งนักท่องเที่ยวขึ้นไปชมความงดงามของพระปราง ของวัดอรุณเนาะค่ะโน่นจ้ะ สวยงามยามบ่ายเนาะค่ะเนาะ
ท่าเรือต่อไป ราชินี ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป รถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงิน และไปปากคลองตลาด ได้ที่ท่าเรือนี้ Next pier ราชินี Change here for MRT Blue Line. Alight here for ปากคลองตลาด
การสัญจรทางเรือก็สิคับคั่งเนาะค่ะ ช่วงนี้เนาะค่ะ ที่ด้านท้ายเรือเนาะค่ะ ค่ะยายก็กำลังมุ่งหน้า เข้าสู่ ท่าเรือสาทรแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะภาพอาจจะ
ราชินี
วูบวาบได้เด้อค่ะเด้อ
ราชินี
ค่ะ
สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้
ยายก็สิพยายามเก็บ
กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ
คลิปริมฝั่งสวยๆมาให้ชมกัน
ราชินี ราชินี For passengers alighting here,
ผู้โดยสาร ก็
please stand by at the exit.
แป๊บเดียวก็ สิเต็มลำเรือแล้วเนาะค่ะ
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ
ที่แรกก็น้อยมีแต่ต่างชาติ เนาะค่ะ
Please mind the gap between the boat and the pier.
ส่วน มาก ค่ะ ท่าเรือราชินีเนาะค่ะ ว้าว ถ้าบ่แข็งพออย่ายืนคือยายเด้อค่ะเด้อ ยายวัย63ก็ยังพอได้อยู่ได้ค่ะ บ่แม่นดอกค่ะยายชินค่ะ ชินในการเดินทางทางเรือเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะยายสิไปหาหม่องนั่งก่อน อ้อยืนหม่องนี่ก็ได้เนาะค่ะจั่งสิได้วิว งามๆมาฝากพี่ๆกันเนาะค่ะ เรือนี่ก็ยังลักษณะต่อใหม่ๆอยู่เนาะค่ะเนาะ บ่ได้นานปานใดเนาะค่ะ